เซียวเทียนมีความสามารถในการบดขยี้ทุกสิ่ง แต่ฉันแค่อยากกินข้าวนุ่มของจักรพรรดินี เพื่อที่จะรักษางานเหล็กของเขาไว้ เกือบจะทำให้รัฐมนตรีผู้มีอำนาจโกรธเคือง ขณะนี้ณบ้านพักของนายกรัฐมนตรีหลิว อ้าวเทียน หลิวซือเหมยเดินไปมาในห้องโถง เขาเรียกเสี่ยวเทียนมากเกินไปสำหรับการกลั่นแกล้ง การทำให้เขาขายหน้าแบบนี้ในห้องโถงใหญ่ ทำไมไม่หาคนมากำจัดเสี่ยวเทียนล่ะ ลูเอลที่อันไม่ได้พูด แค่จ้องมองลูกชายของเขาอย่างเย็นชา พูดถึงเรื่องที่กำลังจะจบลง อย่าทำลายสิ่งใหญ่โตเพราะคนร้าย ฉันผิดหวังมากกับการแสดงของคุณในวันนี้ วันหนึ่งกลับไปสู่จักรวรรดิ มันยากที่จะเข้าไปในล็อบบี้ด้วยการแสดงแบบนี้ คุณลืมหลักการทั้งหมดที่ฉันสอนคุณในอดีตไปแล้วหรือยัง หลังจากที่หลิวซือเหมยถูกวิพากษ์วิจารณ์ ฉันทำได้แต่ก้มหน้าแล้วพูดกับลู เอโอทีอัน เขาตระหนักถึงความผิดพลาดของเขาแล้ว จากนั้นลุยโอทีอันก็เดินไปที่ประตูแล้วพูดว่า เวลาผ่านไปแล้ว และการกลับคืนสู่อาณาจักรก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม จงระมัดระวังคำพูดและการกระทำของคุณในวินาทีสุดท้ายนี้ คุณส่งคนไปบอกเซียวเทียนให้ทราบข่าวเกี่ยวกับมรดกของจิน ซีอี ปล่อยมันโดยเร็วที่สุดเพื่อสร้างปัญหาให้กับเจ้าชายไร้ประโยชน์คนนี้ ดังนั้นเซียรูเอียนก็จะได้รับผลกระทบเช่นกัน มันคงจะโชคร้ายจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะคนที่ชื่อราชาแห่งนรก หลังจากทำลายหอคอยเซอุงเขาคงลักพาตัวเซียวเทียนไปนานแล้ว ถ้าคุณมาข่มขู่เซียรูเอียนคุณจะไม่มีปัญหาในปัจจุบัน ในเวลาเดียวกันในห้องศึกษาของจักรพรรดิในพระราชวัง นี่เป็นครั้งแรกของเสี่ยวเทียนที่นี่ และภรรยาของเขากำลังตรวจสอบอนุสรณ์สถาน มีอนุสรณ์สถานมากมายกองรวมกันอยู่บนเนินเขา เสี่ยวเทียนคิดว่านี่เกินจริงเกินไป หตุใดจึงมีอนุสรณ์สถานมากมาย ซีรูอีอันทิ้งอนุสรณ์ที่ได้รับการตรวจสอบไว้แล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ถ้าลุยโอทิอันไม่มีความสามารถมากนักเขาก็สามารถแบ่งเบาภาระได้ เมื่อยืนอยู่ที่นี่เสี่ยวเทียนอาจจะไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของจักรพรรดินี้ได้ เสี่ยวเทียนมองไปที่กองอนุสรณ์แล้วส่ายหัวเบา ฮ่าฮ่า ฉันคิดว่าการเป็นจักรพรรดิคงยากเกินไป โชคดีที่เขามีหน้าที่แค่กินอาหารอ่อนๆเท่านั้น ไม่อย่างนั้นเขาจะหมดแรง การกลับมาของซีรุยอันสู่ราชวงศ์ไดอันเป็นความพยายามของพ่อของเธอ เป็นประเทศที่สองพี่น้องปกป้องด้วยชีวิต ความยากลำบากเหล่านี้เป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับพวกเขา เสี่ยวเทียนไม่ได้พูดอะไรเพราะเขาไม่ต้องการปลุกความทรงจำอันเจ็บปวดของภรรยาของเขา เขาเปลี่ยนหัวข้อแล้วพูดว่า หินศักดิ์สิทธิ์6 ล้านก้อนของลุยโอที่อันถูกส่งไปยังพระราชวังแล้ว ซีรูอีอันพยักหน้าและพูด ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องบางอย่าง นี่คือจี้หยกอีกครึ่งหนึ่งที่ประกอบเข้าด้วยกัน จากนั้นเธอก็สามารถเปิดบ้านสมบัติลับของพ่อเธอได้ เสี่ยวเทียนดูเขินอายเมื่อเขาหยิบจี้หยก จักรพรรดินีบอกว่าเธอมอบกุญแจให้กับเสี่ยวเทียน เพื่อดูแลสมบัติของพระราชวัง ด้วยวิธีนี้เสี่ยวเทียนมีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีเจตนาแอบแฝง จะไม่มีข้ออ้างอีกต่อไปที่จะบอกว่าเขาว่างตลอดทั้งวัน เสี่ยวเทียนเข้าใจเจตนาของจือรูหยาน งานสบายๆเช่นเฝ้าประตูบ้านสมบัติ แค่สิ่งที่เขาชอบ จากนั้นเสี่ยวเทียนก็จับคู่หินหยกทั้งสองเข้าด้วยกัน แค่ฟังเสียงดิ้งดิ้งจี้หยกดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงเสี่ยวเทียนและเริ่มสั่นเล็กน้อย จากนั้นคลื่นพลังวิญญาณก็ทุ่มท้นไปทุกทิศทุกทาง พันรอบร่างของเสี่ยวเทียนเพื่อสร้างเกราะป้องกัน ซีรูเอียนกล่าวว่าจี้หยกนี้เป็นพลังงานทางจิตวิญญาณและมีผลในการป้องกัน คุณสามารถขอให้ลูเยนนำคนไปจัดเรียงสินค้าในคลังได้ คุณสามารถเอาอะไรก็ได้ที่คุณชอบ ตราบใดที่มูลค่าไม่เกิน2 ล้านศิลาวิญญาณ เสี่ยวเทียนยิ้มกว้างหลังจากได้ยินสิ่งที่ซีรั่วหยานพูด กินอาหารอ่อนๆสบายมากจักรพรรดินี้จะคลุมเงินของตัวเองและใช้จ่ายได้ตามใจชอบ จากนั้นเขาก็ยิ้มและกล่าวขอบคุณฝ่าบาท ประตูสู่บ้านสมบัตินี้รับประกันได้ว่าจะได้รับการปกป้องอย่างปลอดภัย จากนั้นเสี่ยวเทียนก็หันกลับมาและเตรียมที่จะดูบ้านสมบัติ แต่ทันทีที่เธอไปถึงประตูซีรูอีอันก็หยุดเธอไว้ เสี่ยวเทียนหันกลับมามองภรรยาของเขา จ้องมองตัวเองอยู่นานโดยไม่พูดอะไรสักคำ หลังจากนั้นครู่หนึ่งซีรูเอียนก็ยิ้ม กล่าวขอบคุณเสี่ยวเทียนอย่างอ่อนโยน เสี่ยวเทียนวางสองนิ้วบนหน้าผาก แล้วก็โบกมือ ยินดีต้อนรับครับภรรยาของผมตอบกลับ